บิ๊กเก่งทิ้งทวนก่อนหมดอำนาจทำศึกชิงเก้าอี้ปลัดมท.ระอุหัววัน ศึกชิงเก้าอี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่ที่จะมาแทนบิ๊กเก่งสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยที่จะเกษียณอายุในเดือนกันยายนปีนี้ส่อเค้าเดือดระอุแต่หัววันหลังสุดท้ายโผโยกย้ายบิ๊กคลองหลอดนอกฤดูกาล10 เก้าอี้ที่เป็นการแต่งตั้งโยกย้ายจังหวะที่มีเก้าอี้ระดับ10ว่างอยู่2ตำแหน่งคืออธิบดีกรมที่ดินและผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทำให้สุทธิพงษ์ปลัดกระทรวงมหาดไทยเลยใช้จังหวะนี้ทำโผนอกฤดูกาลแบบเขย่าแต่งตั้งและปรับเปลี่ยนไปเลยแบบล็อตเล็กๆ10ตำแหน่งจนผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมครม.เรียบร้อยเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งการที่มีการสลับเก้าอี้กันระหว่างชัยวัฒน์ชื่นโกสุมอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนหรือพช.ไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและโยกสิงห์เก๋าสยามสิริมงคลสิงห์ดำรัฐศาสตร์จุฬารุ่น 45 แกนนำสิงห์ดำรุ่นยังบัตรน้องรักปลัดเก่งสุทธิพงษ์พี่ใหญ่สิงห์ดำรุ่น 36 ที่ปลัดเก่งจัดให้โดยโยกสยามจากผู้ว่านครราชสีมามาเป็นอธิบดีพช.แทนทำให้สยามจากอดีตผู้ว่าที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทยตอนเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมในวัย 45 ปีและตอนนี้มาเป็นอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนในวัย 50 ปีที่เหลืออายุราชการอีกถึง 10 ปีที่ขึ้นมาเป็นแกนนำสิงห์ดำรุ่นใหม่คุมแผงอำนาจในกระทรวงมหาดไทยอีกคนหนึ่งที่จะมารับไม้ต่อจากปลัดเก่งสุทธิพงษ์ไปอีกหลายปีส่วนเก้าอี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยยังไงชื่อของบิ๊กเก๋าสยามมีโอกาสได้เป็นอย่างแน่นอนเพียงแต่จะเป็นปีไหนเท่านั้นซึ่งผลจากโผมหาดไทย10 เก้าอี้รอบนี้ทำให้ถึงตอนนี้ชัยวัฒน์จากเต็ง3ลุ้นเก้าอี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยกันยายนนี้หลุดจากลายแผงอำนาจยุทธจักรสิงห์ชิงเก้าอี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยเรียบร้อยและทำให้ตอนนี้เหลือคู่ชิงปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่แค่2คนเท่านั้นคือขจรศรีชวโนไทยอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเพื่อนรักสิงห์ดำรุ่นเดียวกับสุทธิพงษ์ปลัดมหาดไทยซึ่งจริงๆตอนแต่งตั้งโยกย้ายบิ๊กมหาดไทยปีที่แล้วสุทธิพงษ์ก็จะโยกขจรมาเป็นอธิบดีกรมการปกครองแต่นายขจรบอกขออยู่กรมท้องถิ่นดีกว่าบนสัญญาใจที่สุทธิพงษ์จะดันเพื่อนรักให้เป็นปลัดมหาดไทยคนใหม่ต่อจากตัวเอง สำหรับขจรที่จะเกษียณปีหน้า 2568 นอกจากจะเป็นเพื่อนรักร่วมรุ่นสิงห์ดำกับสุทธิพงษ์แล้วยังเป็นเพื่อนร่วมรุ่นวปอ.กับนายอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอีกทั้งยังแนบแน่นกับบ้านใหญ่ชิดชอบของเนวินชิดชอบอีกด้วยผ่านสายสัมพันธ์สวนกุหลาบคอนเน็กชั่นเพราะขจรที่จบสวนกุหลาบรุ่น 101 มักจะไปงานและทำกิจกรรมของสวนกุหลาบบ่อยครั้งทำให้เจอ3พี่น้องตระกูลชิดชอบที่เป็นศิษย์เก่าสวนกุหลาบบ่อยครั้งคือเนวินรุ่น 90 พลตำรวจเอกเพิ่มพูนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการรุ่น 96 และศักดิ์สยามรุ่น 99 จนคุ้นเคยระดับหนึ่งกับแกนนำพรรคภูมิใจไทยดังนั้นทำให้ขจรมีแรงหนุนทั้งสายข้าราชการประจำและฝ่ายการเมืองในมหาดไทยครบเครื่องจึงถูกมองว่าเป็นเต็งหนึ่งนั่งปลัดมหาดไทยคนใหม่มาตลอดส่วนเต็งสองตอนนี้จากเดิมคือชัยวัฒน์แต่พอโดนย้ายเป็นผู้ว่าราชการโคราชทำให้ชัยวัฒน์ที่เหลืออายุราชการถึงปี 2570 หลุดจากแคนดิเดตปลัดมหาดไทยคนใหม่ไปแล้ว เลยทำให้เต็ง3ขึ้นมาเป็นเต็ง2แทน นั่นก็คือชัยวัฒน์จุนธีระพงศ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์สายตรงพี่ใหญ่เนวินชิดชอบ เพราะเคยเป็นนายอำเภอเป็นรองผู้ว่าบุรีรัมย์จนมาเป็นผู้ว่าราชการบุรีรัมย์และเพิ่งเข้ามาเป็นอธิบดีกรมป้องกันกรมใหญ่ของมหาดไทยเมื่อ 1 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งที่ผ่านมาถือว่าชื่อชัยวัฒน์มาแรงมาก แม้จะไม่ได้เป็นสิงห์ดำและสิงห์แดงเพราะจบรามคำแหงนิติศาสตร์ อย่างไรก็ตามแวดวงนักปกครองมหาดไทยบอกว่า ถึงตอนนี้เต็งหนึ่งเปลี่ยนจากขจร คนมาก connection มาเป็นชัยวัฒน์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเรียบร้อยแล้ว เพราะสัญญาณแรงมาจากบ้านใหญ่บุรีรัมย์ว่าจะดันชัยวัฒน์เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่สำหรับควันหลงจากโผมหาดไทยรอบนี้ดูแล้วคงไม่ได้มีแรงกระเพื่อมอะไรตามมา แม้ก่อนหน้านี้จะมีข่าวออกมาหลายกระแส เช่น บอกว่าการย้ายชัยวัฒน์พ้นจากอธิบดีพช.เพราะเรื่องงบประมาณของกรมพช.โดยเฉพาะงบอีเวนต์ของกรมที่มีเยอะพอสมควร แต่นายชัยวัฒน์ไม่สนองตอบกลุ่มหลังบ้านเครือข่ายบิ๊กคลองหลอด รวมถึงบอกว่าเหตุที่มีการย้ายชัยวัฒน์เพราะเป็นการเตะสกัดตัดชื่อชัยวัฒน์ออกจากการลุ้นเป็นปลัดมหาดไทยคนใหม่ รวมถึงปลัดเก่งสุทธิพงศ์ก็ไม่ปลื้มแม้จะเป็นรุ่นน้องสิงห์ดำด้วยกัน กระแสข่าวที่ออกมาดังกล่าวเห็นได้ชัดว่าทำให้สุทธิพงศ์ปลัดกระทรวงมหาดไทยนั่งไม่ติด ต้องออกมาชี้แจงรัวๆว่าการโยกย้ายนายชัยวัฒน์ไปเป็นผู้ว่าโคราช ได้มีการพูดคุยกันก่อนแล้ว โดยชัยวัฒน์ได้ตัดสินใจเลือกในการที่จะไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เพื่อทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนชาวโคราช ซึ่งเป็นจังหวัดภูมิลำเนาของภรรยา ดังนั้นที่ปรากฏข่าวว่าเตะตัดขาไม่ใช่เรื่องจริง เรื่องทำนองนี้ไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นในกระทรวงมหาดไทย เคยมีปลัดกระทรวงมหาดไทยคนที่ 32 คือ พงษ์พยม วาสภูมิ ซึ่งเคยเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แล้วไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา และกลับมาเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย รองปลัดกระทรวงมหาดไทย และก้าวสู่ตำแหน่งปลัดกระทรวงมหาดไทยคนที่ 32 ดังนั้นขอยืนยันว่าการแต่งตั้งโยกย้ายผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทย เราพิจารณาจากความเหมาะสม โดยยึดระบบคุณธรรมความรู้ความสามารถ และที่สำคัญได้มีการพูดคุยสอบถามก่อนจะมีการนำเสนอ ซึ่งหากดูจากคำชี้แจงของนายสุทธิพงศ์โดยยกกรณีของนายพงษ์พยมขึ้นมาอธิบาย ก็จะเห็นได้ว่าการที่นายพงษ์พยมที่เคยเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมาก่อน กว่าจะขึ้นมาเป็นปลัดมหาดไทยได้ หลังถูกย้ายไปเป็นผู้ว่าการจังหวัดโคราช ตัวนายพงษ์พยมเองก็ต้องกลับมาเข้าตำแหน่งหลักในกระทรวงมหาดไทย คือรองปลัดกระทรวงมหาดไทยก่อน ถึงค่อยขึ้นเป็นปลัดมหาดไทย ดังนั้นมันก็ชัดว่าการที่ชัยวัฒน์โดนย้ายจากอธิบดีพช.เป็นผู้ว่าโคราชทำให้เจ้าตัวที่เดิมมีโอกาสได้ลุ้นเป็นปลัดมหาดไทยคนใหม่ปีนี้ หมดโอกาสลุ้นไปโดยปริยาย เพราะกว่าจะได้ลุ้นเป็นปลัดมหาดไทยอีกที ต้องกลับเข้าสู่ตำแหน่งบริหารหลักในกระทรวงมหาดไทย อย่างรองปลัดกระทรวงมหาดไทยอธิบดีเสียก่อนนั่นเอง ทั้งหมดจึงเห็นได้ว่าศึกชิงเก้าอี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยปีนี้ส่อเค้าระอุแต่หัววัน หากฝ่ายข้าราชการประจำเครือข่ายสิงห์ดำในมหาดไทยไม่เอาด้วยกับสัญญาณจากฝ่ายการเมืองที่จะให้ดันชัยวัฒน์สายตรงบ้านใหญ่ชิดชอบเป็นปลัดมหาดไทยคนใหม่ไม่ใช่ขจรอธิบดีท้องถิ่นแกนนำสิงห์ดำยุคเปลี่ยนผ่านอำนาจที่หากไม่มีการเคลียร์กันให้ได้ก่อนมหาดไทยป่วนแน่